เอ่อเคยรู้สึกไหมคะว่า เหมือนมีอะไรบางอย่างแบบที่มองไม่เห็น คอยดึง คอยผูกเราไว้ทำให้ชีวิตมันวนๆอยู่กับเรื่องเดิมๆความรู้สึกเดิมๆ
อืม มีมีครับ
ในทางพุทธศาสนานะคะเขามีคำอธิบายสภาวะนี้นะคะ เรียกว่าสังโยชน์ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากข้อมูลในวิทยานิพนธ์เรื่องการศึกษาวิเคราะห์สังโยชน์ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเถรวาทค่ะ
ครับ สังโยชน์เนี่ยเป็น อืม เป็นกุญแจสำคัญเลย คือในการทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงยัง เอ่อ ติดอยู่ในวงจรของความทุกข์ หรือที่เรียกว่าวัฏสงสารนะครับ
ค่ะ
มันเหมือนเครื่องพันธนาการทางใจที่แบบการทำความเข้าใจมันเนี่ย ก็ถือเป็นก้าวสำคัญนะ สู่การเป็นอิสระทางใจ
คำว่าสังโยชน์นี่แปลตรงตัวเลยก็คือเครื่องผูกมัดใช่ไหมคะ เหมือนเชือกหรือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นที่ล่ามใจเราไว้อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่เลย ในคัมภีร์ก็อธิบายว่าเป็นธรรมที่มัดสัตว์ไว้กับกองทุกข์นะครับทำให้ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิด คือมันมีทั้งแบบที่เกี่ยวกับวัตถุภายนอกนะ
อ๋อ ค่ะ
ที่เรียกว่าคิหิสังโยชน์ผูกทรัพย์สมบัติ ครอบครัว หรือความสุขทางโลกต่างๆ ที่เราเอ่อคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
อ๋อ อันนั้นพอเห็นภาพค่ะ แต่ที่ซับซ้อนกว่า คือแบบที่เป็นนามธรรมใช่ไหมคะ ที่ที่เป็นประเด็นหลักๆ ในวิทยานิพนธ์นี้
ถูกต้องครับ สังโยชน์ที่เป็นนามธรรมนี่แหละคือหัวใจสำคัญเลย มีทั้งหมด สิบ ประการนะครับ ที่พบบ่อยๆ เลยคือการแบ่งเป็น สอง กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกเรียกว่า โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าอย่าง เป็นเครื่องผูกมัดหยับแบบหยาบๆหน่อย หรือสังโยชน์เบื้องต่ำ
มีอะไรบ้างคะห้าอย่างแรกนี้
หนึ่งคือสักกายทิฏฐิครับ
ค่ะ
คือความเห็นผิดว่ามีตัวตนอยู่จริง สอง คือวิจิกิจฉา อันนี้คือความลังเลสงสัยในในพระรัตนตรัยในคำสอนหรือหนทางปฏิบัตินะครับ
อือหือ
สาม คือศีลัพพตปรามาส การยึดมั่นในข้อปฏิบัติแบบผิดๆแบบงมงาย
ค่ะ
สี่ คือกามฉันทะ ความพอใจในกามารารมณ์ และ ห้า พยาบาท ความคิดปองร้าย ผูกใจเจ็บ
อืม ฟังดูแล้วอย่างข้อแรก สักกายทิฏฐิความเห็นว่ามีตัวตนนี่ มันมันผูกมัดเรายังไงในชีวิตประจำวันเหรอคะ คือมันฟังดูเป็นปรัชญาลึกซึ้งจังเลยค่ะ
ครับครับมันเป็นคือมันเป็นรากฐานเลยครับ พอเรายึดมั่นว่ามีตัวฉันจริง ๆ จังๆเนี่ย มันก็เกิดการเปรียบเทียบ
อ๋อ
การปกป้องตัวตน กลัวเสียหน้า รู้สึกน้อยใจ หรือพยายามสร้างตัวตนให้คนอื่นยอมรับ อะไรแบบนี้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ
นี่แหละครับคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น อย่างท่านพุทธทาสเคยเปรียบเทียบไว้ เหมือนโทรศัพท์นะครับ ถ้าเราไม่ไปรับไม่ไปยึดถือว่าเอ้ยนี่เรื่องของฉัน มันก็ไม่เกิดปัญหา
อ๋อ จริงด้วยค่ะ มันเชื่อมโยงกับความรู้สึกในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ แล้วอีกสองอย่างแรกที่เหลือล่ะคะ วิจิกิจฉากับศีลพัตตปรามาสมันต่างกันยังไงกับความเชื่อปกติคะ
วิจิกิจฉาเนี่ยมันคือความลังเลสงสัยในระดับที่ทำให้เราไม่กล้าลงมือปฏิบัติจริง ๆ จังๆนะครับ หรือไม่เชื่อมั่นในหนทางว่าจะพาพ้นทุกข์ได้จริง
ค่ะ
ส่วนศีลพัตตปรามาส ก็เช่น การทำพิธีกรรมบางอย่าง โดยเชื่อว่าจะพ้นทุกข์ได้เลย แต่ไม่เข้าใจแก่นแท้ หรือปฏิบัติเคร่งครัดในศีลบางข้อมากๆ แต่กลับละเลยเรื่องปัญญา หรือทำไปแค่ แค่เพื่อยึดติดว่าฉันทำดีกว่าคนอื่น อะไรทำนองนั้นครับ
เข้าใจค่ะ แล้วสังโยชน์อีก ห้า อย่างที่เหลือที่เรียกว่า อุทธัมภาคียสังโยชน์หรือสังโยชน์เบื้องสูงล่ะคะ อันนี้บอกว่าละเอียดกว่ามันมันละเอียดกว่ายังไงคะ
ครับ ละเอียดแล้วก็มองเห็นยากกว่ามากเลย ประกอบด้วยรูปราคะ
อ่า
ความติดใจในอารมณ์ของรูปฌาน
ค่ะ
อรูปราคะ ความติดใจในอารมณ์ของอรูปฌาน พวกนี้จะเกี่ยวกับสมาธิขั้นสูงหน่อย
อืม
แล้วก็มีมานะ ความถือตัวสำคัญตน
อ๋อ อันนี้คุณคุณ
ครับ แล้วก็อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านในใจ และสุดท้ายคืออวิชชา ก็คือความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐนั่นเอง
พวกความติดใจในฌานนี่อาจจะเอ่อดูไกลตัวคนทั่วไปนิดนึงนะคะ แต่เรื่องมานะความถือตัวกับอุทธัจจะความฟุ้งซ่านนี่น่าจะคุ้นเคยกันดีเลยทีเดียว
ใช่ครับใช่ มานะนี่ก็คือความรู้สึกเปรียบเทียบตลอดเวลา ว่าเราดีกว่าเขา แย่กว่าเขา หรือเสมอกับเขา มันทำให้ใจไม่สงบ
ค่ะ
ส่วนอุทธัจจะก็คือจิตที่มันมันนิ่งไม่เป็นนะครับ มันคอยคิดปรุงแต่งไปเรื่อยเปื่อย ฟุ้งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้
อือฮึ
ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องผูกที่ละเอียดมากครับ ต้องอาศัยเอ่อปัญญาและก็สติที่คมชัดจริง ๆ ถึงจะมองเห็นแล้วก็คลายมันออกได้ เหมือนเชือกเส้นบางๆนะ แต่เหนียวแน่นมาก
แล้วสังโยชน์พวกนี้มันทำงานของมันเองหรือว่ามีมีอะไรมาคอยสนับสนุนส่งเสริมมันไหมคะ
คือมันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆครับ มีเพื่อนร่วมขบวนการคนสำคัญเลยคือ ตัณหาหรือความทะยานอยาก
ค่ะ ตัณหา
และอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น
อุปทาน
ใช่ครับ ตัณหานี่เปรียบเหมือนเชื้อเพลิง อุปาทานคือการเข้าไปยึดติดคว้าเอาไว้ แล้วสังโยชน์ก็คือพันธนาการที่เกิดขึ้นตามมา
อ๋อ
เหมือนวัวที่ถูกผูกไว้กับหลัก ซึ่งหลักก็คือวัฏฏะสงสาร พอมันมีความอยาก ตัณหาอุปาทาน จะเดินไปโน่นมานี่ เชือกสังโยชน์ มันก็ยิ่งตึงยิ่งรัดแน่นขึ้นไปอีกครับ
เห็นภาพเลยค่ะ แล้วแล้วเราจะคลายหรือตัดเชือกพวกนี้ได้ยังไงคะในทางปฏิบัติ
หนทางหลักเลยก็คือการปฏิบัติธรรมครับ การเจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อให้เกิดปัญญาเห็นตามความเป็นจริง
ค่ะ สติปัฏฐานสี่
ครับ พอปัญญาเกิดเนี่ย สังโยชน์มันก็จะค่อยๆ ถูกละออกไปเองตามลำดับขั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตใจที่เราเรียกว่าการบรรลุธรรม เป็นพระอริยะบุคคลนั่นแหละครับ
อ๋อ ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆว่า พระโสดาบันละสังโยชน์สามข้อแรกได้ คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส
ใช่ครับ
แล้วก็พระสกทาคามีทำสังโยชน์ข้อสี่ห้าคือกามฉันทะกับพยาบาทให้เบาบางลง
ครับทำให้เบาบาง
พระอนาคามีละห้าข้อแรกได้หมดเลย
ถูกต้องครับ
และสุดท้ายพระอรหันต์ก็คือละได้หมดทั้งสิบข้อหลุดพ้นไปเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องครับ สังโยชน์จึงเปรียบเสมือนเอ่อเกณฑ์วัดหรือเครื่องชี้วัดความก้าวหน้าบนเส้นทางแห่งการดับทุกข์ได้ด้วยนั่นเอง
ถ้าอาจารย์ในไทยหลายๆท่านอย่างท่านพุทธทาสก็เน้นย้ำเรื่องนี้มากเลยนะคะ ท่านเคยใช้คำแรงๆของกันนะว่ามันคือความบ้าหรือความโง่ที่ติดตัวเรามาแต่เกิดเลยทีเดียว
ครับครับ ท่านใช้ภาษาที่ที่ร่วมสมัยเพื่อให้คนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายขึ้น ถึงโทษภัยของสังโยชน์แล้วก็กระตุ้นให้เราหันมา หันมาสำรวจใจตัวเอง ว่าเอ๊ะตอนนี้เรากำลังถูกอะไรผูกมัดอยู่กันแน่นะ
การทำความเข้าใจเรื่องสังโยชน์ในตอนแรกฟังดูอาจจะเป็นเรื่องทางธรรมที่ลึกซึ้งนะคะ แต่พอคุยกันแล้วมันก็สะท้อนอยู่ในเอ่อความคิดความรู้สึกการกระทำในชีวิตประจำวันของเรานี่เองนะคะ
แน่นอนครับ มันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลย การลองกลับไปพิจารณาดูเล่น ๆ ก็ได้ครับว่า เอ๊ะ ตลอดวันนี้หรือช่วงเนี้ย มีเครื่องผูกมัดหรือสังโยชน์แบบไหน ที่ดูจะทำงานในใจเราบ่อยเป็นพิเศษ
อืม
บางทีแค่การระลึกรู้แล้วก็เห็นมันตามเป็นจริงเฉยๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการคลายปมนั้นแล้วก็ได้นะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นคำถามที่น่าเก็บไปใคร่ครวญต่อดูนะครับหลังจากนี้